พอใจ พอใจ เอามีดมานี่ พอใจ เอามานี่ เอามานี่ หยุดหยุดพอใจไม่เอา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 อย่า ใจวางวางพอใจมานี่มาโอ้โอ้โอ้มามามา วางมีดวาง พอใจอยู่เฉยลูกอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเนาะอยู่เฉย วางมีดวางมีด อย่าวู่วามอย่าวู่วามหนูอย่าวู่วาม วางวางวางลงวางลงนั่ง วางลงกินขนมดีกว่ามาเออเฮ้ย
No, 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 no.
ทิปชงกาแฟเหรอ
อะไรยิ้มอะไร
เปล่า
อันนี้
อะไร
ตลกอ่ะ
เออตลก
กินไหมสตรอเบอรี่
ไม่เอา
ไม่เอา อร่อยตาย เปรี้ยว หัวเราะอะไร
เลิกกับเราไปมีแฟนใหม่ยัง ยังไม่มี ไหนหลักฐานน่ะจะเอาอะไรอะโยม โอ้ลุงพี่ บิณฑบาตก็เหนื่อย ยังมาเหนื่อยใจกับมึงอีกอีเวน
เฮีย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 
อะไร
ตำรวจมา เฮียเฮีย
ไปยังวะ
ฮะ
ไปยังตำรวจไปยัง
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
โอ้ยชิบหาย
หยอกเล่น หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นขึ้นมาก่อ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 น
ก็ทำ
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ก็ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขา โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ก็ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขา ค่อยๆแกะนะ มีกระโค้งคม ได้ไหมอะ
มา แหม เหนียวจิ๊บเป๋ง
แพ็คมาอย่างดีอย่างหนา เนี่ยตรงนี้
ตรงนี้มันติดอีกเนี่ยเหนียว
เออ
โอ้โห ก็เนี่ย
เขาแพ็คมาอย่างดีอะกันกระทงกระแทก อ๋อมันสองกล่องไหมเนี่ยยาย มันสองกล่องสองกล่อง ใช่ไหม นี่อะไรอะ ซัมซุงเหรอ อะไรวะ
แม่
ตรงนี้อันนึง ไม่ใช่ซัมซุงหรอก สมาร์ทอะไรก็ไม่รู้ ราคาสุ่มอะ บิยอน หมดละ
อะไรอะ
จะเผาอู่แล้ว
เอามา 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 หมดเลย เยี่ย เอามา ไปไว้กันไปไว้กันน้ำดิน้ำดิ ไปกัน
คิดได้ไง
Well, just needed the finish to cap a brilliant solo effort. Count pulling left. Gerrard here arriving on the right. Evra's tackle. The referee's given Liverpool a penalty.
That's a great run for just to show.
Here 5 years ago, and Gerrard converts from the spot. Liverpool in front for the first time.
Nope.
This landmark.
The draw would be a fair result. I think United have shaved it in terms of energy, but there's been a lot of silly errors for me.
Leo Gerrard combining here for Liverpool. Gerrard tees himself up. Liverpool 1-2-1. Zach towards Rooney.
Bang.
Oof.
โอ้ยนักป้านี่เป็นตัวไอ้
想童话周围，无聊就 go away，就算另类是范围，当进化人类，假如我是谁。